ไร่นาการ์เด้นสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่บนต้นไม้นะคะ เรามาถ่ายลูกน้อยโหน่งกันค่ะ น้อยโหน่งนี่จะเป็นผลไม้โบราณที่ว่ามีลักษณะคล้ายๆกับลูกน้อยหน่านะคะ นี่ค่ะ แต่ลูกของน้อยโหน่งนี่จะมีสีออกแดงๆนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นลูกอ่อนๆที่มองเห็นน่าจะเป็นสีเขียวๆนะคะ นี่ค่ะ ลูกอ่อนๆน่าจะเขียวๆนิดนึงแล้วพอแก่เนี่ยจะเริ่มมีออกสีแดงเรื่อๆเนี่ยพอเริ่มแก่เนี่ย จะเริ่มมีสีแดงเรื่อๆนิดนึงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นพอสุกก็จะมีผลสีแดง นี่ค่ะ ผิวนี้จะเรียบกว่าน้อยหน่านะคะ ผิวของน้อยโหน่งนี้จะ เรียบแล้วก็ถ้าอยู่ในพื้นที่อุดมสมบูรณ์นี้ลูกก็จะโตเหมือนกันค่ะ เหมือน น้อยหน่าชนิดพันธุ์ลูกโตๆเหมือนกันค่ะนี่ ดกมากนะคะ นี่เราเก็บกันไปเกือบจะหมดแล้วล่ะค่ะ ก็เลย มาถ่ายให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันค่ะ ตอนแรกว่าจะมาถ่ายช่วงวันแรกๆเนอะแล้วทีนี้ฝนตกหนักวันนั้นก็เลยไม่ได้มานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นลูก ช่วงนี้ช่วง อาจจะเข้าสู่ฤดูแล้งอ่ะปลายฝนต้นหนาวอ่ะลูกจะเยอะค่ะ ช่วงเข้าสู่ฤดูแล้งเนี่ยลูกจะเต็มต้นเลยนะคะ แล้วก็ เป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณทางยามากมายเลยค่ะ แล้วก็ สามารถนำมาเป็นยาแก้โรคบิด โรค แก้พยาธินะคะ เป็นใบเป็นเมล็ดหรือเป็นเปลือกเนี่ย มีสรรพคุณทางยามากมายเลยค่ะ แล้วก็ลูกอ่อนๆนี้นะคะ เราสามารถที่จะมาปอกเปลือก แล้วก็นำไปแกงนะคะ เป็นแกงส้มแกงคั่วอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ ไม่ค่อยมีคนนิยมนำมารับประทานกันสักเท่าไหร่เพราะมันหายากมากค่ะ เนี่ยทั้งแถวนี้ 2-3 หมู่บ้านนะมีอยู่ต้นเดียวเองค่ะ แล้วก็เด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อยรู้จักนะคะ ว่านี่คือต้นของ น้อยโหน่งนั่นเองค่ะ ทีนี้ เราก็อยู่บนต้นไม้ทีนี้ก็จะหยิบลูกที่ ผ่าแล้วให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ผ่าแล้วแล้วก็ตั้งไว้เมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ เมล็ดอาจจะเยอะไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าความหวานนี่หวานสู้น้อยหน่าได้เลยค่ะ หลายๆท่านบอกว่าไม่ชอบทานนะคะ เพราะว่ามันเม็ดเยอะ แต่ว่าถ้าถามว่าชอบไม่ชอบชอบทานโดยส่วนตัว แล้วก็ มีรสชาติที่ออกจะคล้ายๆทุเรียนเทศหรือทุเรียนน้ำของทางภาคใต้เหมือนกันค่ะเนี่ย นี่นะคะพอเราผ่ามาแล้วนะคะ เมล็ดจะเยอะมากเลยนะคะ ลูกหนึ่งเป็นร้อยเมล็ดนะคะ นี่เป็น ข้อด้อยของน้อยโหน่ง แต่ว่าผิวจะเรียบเห็นไหมคะเวลาเราทานถ้าเป็นน้อยนานี่มันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ใบหรือว่ารากหรือว่าลำต้นเนี่ยเขาจะมาใช้ทางยาสมุนไพรมากกว่าค่ะ แต่รสชาติหอมนะคะ หอมมากๆแล้วก็หวานมากๆด้วยค่ะ นี่คือต้นน้อยโหน่ง